สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เป็นพระราชธิดาพระองค์เล็กในพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรกับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเป็นพระโสธรเชษฐภคินีในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวพระนามจุฬาภรณ์หมายถึงการอัญเชิญพระนามจุฬาในพระปรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมาเป็นคำต้นพระนามของพระองค์ ทรงสำเร็จการศึกษาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตสาขาวิทยาศาสตร์ชีวภาพสัตวแพทย์หลักสูตรนานาชาติจากคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เพื่อนำความรู้ไปช่วยเหลือสัตว์ต่างๆ ทรงก่อตั้งมูลนิธิจุฬาภรณ์ขึ้นก่อนพัฒนาเป็นสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ต่อมาทั้งยังทรงก่อตั้งโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ให้บริการทางการแพทย์และการเงินแก่ผู้ป่วยโดยเฉพาะผู้ป่วยมะเร็งยากไร้ทำให้ทรงได้รับการยกย่องเป็นเจ้าฟ้านักวิทยาศาสตร์ และได้เสด็จร่วมกับหน่วยแพทย์เคลื่อนที่มูลนิธิพอสวเพื่อให้การรักษาพยาบาลแก่ผู้ป่วยทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย รวมทั้งยังมีพระเมตตาทรงรับผู้ป่วยที่ยากไร้ซึ่งจำเป็นต้องได้รับการรักษาพยาบาลไว้เป็นคนไข้ในพระอนุเคราะห์ ด้านสังคมสิ่งแวดล้อม มีพระราชดำริให้สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์จัดทำโครงการฟื้นฟูสภาพแวดล้อมซึ่งดำเนินการอยู่ในหลายจังหวัดทางภาคใต้ และโครงการทับทิมสยามจำนวนแปดโครงการในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเพื่ออนุรักษ์สภาพแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลบริเวณอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์และหมู่เกาะซิมิลัน โครงการเหล่านี้ได้ช่วยฟื้นฟูสภาพแวดล้อมและส่งเสริมให้ประชากรไทยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน ด้านศาสนา ทรงดำรงพระองค์เป็นพุทธมามกะและพุทธศาสนูปถัมภก เอาพระทัยใส่ในพุทธศาสนา ทั้งยังทรงเป็นประธานของโครงการก่อสร้างพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์พระธรรมวิสุทธิมงคล หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนณวัดป่าบ้านตาด สะท้อนให้เห็นถึงการสืบทอดพระพุทธศาสนาในถิ่นอีสานยังคงดำรงอย่างมั่นคงและเจริญรุ่งเรืองต่อไปในอนาคต ด้านศิลปะวัฒนธรรม ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ขณะเสด็จไปทรงเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีน รัฐบาลจีนได้บรรเลงกู่เจิ้ง ถวาย ทำให้ทรงประทับใจและมุ่งมั่นศึกษา ฝึกซ้อมอย่างจริงจัง จนถึงระดับสูงสุด นอกจากนี้ยังทรงออกแบบเครื่องประดับ ผนวกกับงานการกุศล ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์ ทรงอุทิศพระวรกาย เพื่ออาณาประชาราษฎร์ให้มีความสุข อยู่ดีกินดี และร่วมพัฒนาประเทศ ให้เจริญก้าวหน้า ทัดเทียมอารยประเทศ ไม่ว่าจะในแขนงใด ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดน่าน สำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรม